จะแบ่งเขาได้กี่องค์ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ร้อยองค์เนี่ย หลักร้อยนะพูดหลักถึงหลักร้อยนะ
ใช่มีประมาณสองร้อยองค์
องค์ละสองพันห้าเลยไหม
โอ้ผมซื้อเกิน
เฮ้ย
พอต่อสองพันห้าผมอยากจะขายปิดทุน
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอนปากน้ำแล้วนะครับตอนนี้มารอบดึก
ใช่ใช่
โอ้โหรอบนี้มาเพียบเลยนี่มาเขาเรียกอะไรเนี่ยมาเป็นกรมเลยเจ้ากรมนะ
อ๋อเจ้ากรม
เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นอะไรนะครับแล้วจะแบ่งเขาได้กี่องค์
อืม
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ร้อยองค์เนี่ย หลักร้อยนะพูดหลักถึงหลักร้อยนะ
ใช่มีประมาณสองร้อยองค์
เกือบเกือบใช่ป่ะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบสองร้อยองค์ เป็นเหรียญรุ่นเสือกลับ วัดลวกเนื้อทองแดง ถือว่าเป็นพระหลักไหมถือว่าเป็นพระย่อยแหละแต่มีเยอะๆอ่ะ มันมีพลังไง
อืม
หลวงพ่อสุดเนี่ยถ้าเกิดไปเจอองค์สององค์อ่ะ เฉยๆแต่พอเจอเป็นร้อยเนี่ยเดโอ้โห
เออ
เออเป็นร้อยเนี่ยถือพลังดูเดดูแต่ละองค์เด
อืม
ประหลอดท่วมอ่ะดูหยิบมาหูไม่กล้าจับไม่กล้าจับเนื้อเลยดู
เออเออใช่ใช่
ประหลอดท่วมเลยดูดิ ไม่รู้จะแบ่งได้เท่าไหร่ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่เนี่ย
อืม
มาบอกถึงว่ารุ่นนี้ดียังไงก่อนดีกว่า
อืม
รุ่นเนี่ยเป็นเหรียญ วัดลวกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือกลับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม ที่เบ็ด
ปลุกเสกที่วัดกาหลงอ่ะประมาณเจ็ดวันเจ็ดคืนหรือเก้าวันเก้าคืนนี่แหละ
อืม
แล้วก็นำไปปลุกเสกอีกทีหนึ่งที่วัดลวกวันที่ห้าตุลาปีสองห้าสองหนึ่ง นี่รุ่นนี้จะมีเนื้อทองแดงแบบสามโค้ดนะ
สามโค้ดใช่
กับสองโค้ด อันนี้เป็นแบบสองโค้ด
แต่จริงๆก็อยู่ที่ความสวยความสวยความสวยเป็นหลักใช่
อันนี้สวยเลย ใช่ก็เลยบอกด้วยแต่เหรียญรุ่นเนี้ยที่สำคัญเขามีเนื้อหลักด้วยเด้
เราต้องคำ
เขามีเนื้อทองคำเนื้อเงิน
อืม
และเนื้อโลหะผสมจะหาได้เจอยาก
คุณคุณก็โชว์ทองคำสิมีทองเออเนี่ยเขามีทอง
เออก็มีทองคำอยู่แหม แต่วันเนี้ยเราจะขอแบ่งได้สักกี่องค์ หมดเลยได้ไหมล่ะ
จะแบ่งได้สักครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
จะแบ่งได้สักครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยจุกจิกกันเด็กครึ่งหนึ่งโถ่เอ้ยเมื่อกี้ตกลงคุยกันเหมือนจะให้หมดนะ มันบางทีของบางอย่างเนี่ยมันต้องครอบครองแบบ
เออ
หมดถึงจะมันเข้าใจป่ะ
อ๋อซื้อทีเดียวนะ
เออซื้อทีเดียวแต่ดูที่ราคาก่อนดีกว่าว่า
อืม
จบที่เท่าไหร่นะ
ไม่จะคัดหรือไม่คัด
ก็ต้องคัดแหละ
ถ้าคัดสามห้า
เฮ้ย เหรอ
เหรียญสวยๆเดิมๆอ่ะง่ายๆเลยไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเนี่ยเหมือนออกมาจากวัดอ่ะ
อืม
เหมือนพระเก๊นะเยอะอะไรนะแต่แท้ดูง่ายหมด
เออใช่ใช่ แค่ใส่ถุง
โห ตรงนี้มีลุงอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้มีลุงเอาตกใจขึ้นมาอีกเดี๋ยวราคาเปลี่ยนเลย
อุ้ยโอ้โหองค์นี้องค์นี้ลุงจ๋าจ๋าเลย
เออรู้กระจ่าเลย นี่อ่ะ
อืม
ถึงเป็นเนื้อทองแดงก็จริงแต่เยอะแบบนี้นะ ผมว่าหลักหลายหลายแสนหลักหลายหลายแสนนะ
เออแต่แต่นี้สวยจริง
สวยสวยเอาก็ต้อง
อันนี้อันนี้ไข่
เอาซื้อเหมาดีกว่า
ไข่แยกดีกว่านะ
ซื้อเหมาดีกว่า ซื้อซื้อแบบเหมาด้วยอ่ะอ้าว
โอ้เดี๋ยวถ้าประมูลนี่ต้องมีสี่ห้าพัน
อืมใช่แต่
อืม
ถ้าเกิดสมมติแบ่งอ่ะผมก็คงถ้าเกิดผมได้ไปนะก็แบ่งน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ ถ้าแบ่งเป็นเหรียญจุกจิกว่ะ อ่ะเอาเอาแบบเหมาหมดนี่นะ
มันเกิดเพื่อนซื้อพาไปแจกเพื่อนไหม
เอาแบบเหมาหมดนี่นะ
อ่า
ผมไม่รู้ว่ามีกี่องค์อ่ะ องค์ละสองพันห้าเลยไหม
โอ้ผมซื้อเกิน พอต่อสองพันห้าผมอยากจะ ปิดถุงแล้วกลับบ้าน
อ่ะเดี๋ยวได้เท่าไหร่อ่ะเหมาหมดเนี่ยเท่าไหร่
นี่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 เดี๋ยวให้ดูเลยโคตรโอ้โหโคตรสวยนะ ดูดู
โอ้สวยจริงเนี่ยเฮ้ยแต่บังหน้าผมไม่หน่อยนะ
โอ้สวยจริง สวยจริงสวยจริงโอ้ไม่มี
เท่าไหร่อ่ะได้เท่าไหร่แบ่งได้เท่าไหร่
ไม่เจออย่างนี้มานานแล้วนะเจอแต่แบบว่าผิวไหม้อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเรียกพระตลาด
เออ
อย่างเงี้ยเขาเรียกพระลัง
พระลังแล้วแล้วลังคนรวยด้วยนะ
พระลัง ลังคนรวยอันเนี้ยได้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ต้องมีบารมีนะ
ยี่สิบหก ราคาไม่จบเว้ยราคาไม่จบองค์ละยี่สิบหกได้ไหม
เอาสามสิบแล้วกันสามสิบแบ่งแบ่งอืมต่อ
เฮ้ย ทั้งหมดเนี่ยสามสิบไปเหรอ
ต่อเออต่อยี่หกมันเบาไปนะมันมันมันไม่มันมันมันย่อย
เอาเลย เอาอีกหน่อยขยับหน่อยยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะ
ๆเอายี่แปดแล้วกันยี่แปดยี่แปดแบ่งให้อืม
แบ่งให้กี่องค์
ก็ก็แล้วแต่
ยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะ
อืม
ขอแบ่งหมดเลยเนี่ยยี่สิบเจ็ด
อันนี้เอายี่แปดแล้วกันผมแบ่งให้ร้อยองค์แต่แต่หลับตาหยิบนะเพราะว่า
เหรอ
ถ้าคัดไปปุ๊บเนี่ย
ก็ไม่รู้ผมหยิบก็ถุงนี้ถุงนี้ร้อยไปเหรอ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบใส่ไปอ่าผสมกันไปก็ได้อ่ะก็ได้
ใช่อ่าอ่าแล้วก็เออเหมือนอ่าใช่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 
อ่าหยิบมือนึงผสมมือนึงอ่ะถูกไหมอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวดูก่อนว่า เดี๋ยวขอพลังก่อนเดี๋ยวเข้าตู้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวขอพลังก่อนเดี๋ยวขอพลังก่อน ได้ไปซูเปอร์แมนแล้ว ยี่แปดและที่เหลือเนี่ยขายเท่าไหร่
ผมผมขอถือไว้มั่งดีกว่านะเผื่อเผื่อออฟราคาไหลไปแล้วผมไม่มีเลย
โอ้ โหคิดการไกล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวราคาไหลคุณก็มามาจีบได้
เมื่อกี้การไกลอุตส่าห์อุตส่าห์เข้าตู้ซูเปอร์แมนมานะแต่เข้าตู้ซูเปอร์แมนแล้วนะหยิบตังค์มานะ
อ่า อ่าหยิบตังค์หยิบตังค์
อันนี้คือสองแสนแปด
สองแสนแปดค่ะ
สองแสนแปดอันนี้ อันนี้ถ้าชุดนี้ถ้าอยากขายเมื่อไหร่บอกแล้วกัน
ก็เดี๋ยว อ่าได้
ว่าเท่าไหร่
ได้
นะเพราะว่าเดี๋ยวเราผสม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแต่ถ้าขายถ้าอยากขายแล้วผมบอกคุณ
อ่าบอกก็คือบอกไม่ใช่ถ้าเกิดคุณ
ก็อาจจะสามห้าสี่สิบอะไรเงี้ยเพราะ
โอ้อย่างนี้ต้องเอาให้หมดวันนี้เลย เอาให้หมดวันนี้อย่างนั้นแย่นะเอาให้หมดวันนี้งั้นแย่นะ
เอาเผื่อเผื่อคุณปั่นขึ้นผมผมก็ได้ด้วย
เฮ้ยผมไม่ปานตรงกลางไปเก็บไว้
อ๋อไปเก็บอีก
ไปเก็บไว้
โถแล้วหลวงปู่เมื่อไหร่จะโดดล่ะ
อ่ะ อัน อันนี้ สองแสน
สองแสนนะครับ
แล้วก็ผมนับนี่มาสองหมื่นก็เป็นยี่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า อืม
อ่านี่เป็นยี่แปด
ยี่แปด
อ่า นี่ชุดนี้ของผมนะ ไม่ไม่ไม่ต้องล้วงเลยฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยนี่นะ
ผสม
อ่า
อย่าผสมเยอะนะ
ปีแปดนะบางบาง
แสดงว่าคัดแสดงว่าคัดนี่มาเนี่ย
บางบางถุงนี้คัดสวยหมด
บางๆเลย
คัดแชมป์ไว้ไง
โอ้โห
ใช่ทีแรกก็กะให้ให้แบบอันนี้ก็สวยถ้าไม่มีอันนี้อันนี้ก็สวย
แต่ก็สวยเมื่อเมื่อกี้ผมดูก็สวยสวยก็เลยถึงอยากจะเอาหมดเลยไง
สวยสวย ใช่สวยทุกองค์
สวยทุกองค์
แต่ว่าบางทีเราก็ ขาเยอะไงเราก็ส่องไม่ไหว
แต่ไม่รู้ว่าร้อยองค์หรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมานั่งนับกันก่อน
อ่า
ก็คือตอนนี้เราจะปิดคลิปแล้ว
อ่า
ต้องมานั่งเชยชมพระสวยๆหน่อย
อ่า ใช่ใช่
โอ้ยใครมีอย่างเงี้ยนะไปเก็บไว้นะ
อืม
อนาคตขึ้นนะ ขึ้นเป็นหนึ่งหน่วยนะเป็นหน่วยนะ
คือขึ้นเอาง่ายๆขึ้นเป็นสี่พันแต่ปกติเขาก็ขายกันอยู่สี่พันกว่าอยู่แล้ว
เอา อย่างเงี้ยน่าสะสมตรงที่อะไรวะมันขึ้นเป็นหน่วยแล้วเราเลือกได้เข้าใจว่าพอตลาดขึ้นมาตอนนี้
อ่า อ่าเลือกได้
ห้าพัน เราแบ่งขายสักยี่สิบเพราะเราคิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นอีกอ่ะถ้าลงมาหน่อยเอาเราอยากขายสักสิบก็ได้
อ่า อ่า ใช่เพราะพระพระเดิมๆแบบ
อ้าวเพราะไม่ไม่ได้พระองค์เดียวถูกไหม
อืมพระเดิมๆหายากแล้วตอนเนี้ย
วัน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนดีกว่าเริ่มดึกแล้วเริ่มง่วงแล้วเนี่ยขอลาไปก่อนกับเหรียญรุ่น
<laughs> ใช่ใช่
เสือกลับ
ครับ
วัดลวกจำนวน ไม่ได้หาง่ายนะ
อ่าใช
หาง่ายหายากกว่าพระหลักพระทองคำอีก
่ อันนี้พระลังพระลังพระลัง
จำนวนอย่างนี้นะแล้วสวยทุกองค์วันนี้
ใช่ใช่
ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปติดตามดูคลิปของผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับออฟแสนสุข FC ตอนนี้เป็นลงเกี่ยวกับเช่าหาพระสวยแท้แล้วก็ศึกษาเพื่อสะสมนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปอะไรดีๆช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วย
อ่าอาจจะ
เพื่อจะมาได้ทำคลิปกันอีก
ได้ ใช่ใช่
ใครอยากดูคลิปปะทะแรงๆกว่านี้นะ
คือคือคือเอาง่ายๆพ่อสูตรมาทางผมผมก็ซื้อมาทางออฟออฟก็ซื้อ
อ่าซื้อหมด
เรียกว่าแย่งกันซื้อ
ขอให้สวยอย่างเดียว
แล้วก็ อาจจะมากินหัวกันนิดหน่อยอะไร
ขอให้สวยอย่างเดียวเพราะว่าบางทีเราก็ไม่มีเวลาไปทันตรงไหนหรอก
นะ ใช่ใช่
นะวันนี้เราขอลาไปก่อนกับพระชุดนี้อยากดูคลิปปะทะกันแบบนี้นะครับกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมออฟแสนสุขเครื่องกับแอนปากน้ำขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ